สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ สวัสดีจากบ้านในฟาร์ม ชนบทอเมริกา Welcome to our country home in USA. วันนี้เราพากันเข้าป่าค่ะ แล้วก็ออกจากป่าขึ้นไปด้านหลังของป่า ปีนขึ้นไปยังภูเขาที่อยู่ติดกับป่า เราเคยมาที่นี่บ่อยครั้งเพื่อขึ้นมาชมวิวสวยๆ วันนี้ตั้งใจว่าจะมาบินโดรน เอาความงดงามของชนบทแถวบ้าน มาให้เพื่อนได้ชม วิวสวยไหมคะ ข้างหลังป้าอ้อยนู่น มองไปสุดหูสุดตาเลยค่ะ เราจอดรถไว้ที่ชายป่า แล้วเดินข้ามมายังภูเขา เดินออกจากชายป่ามายังภูเขาลูกนี้มาถึงก็เตรียมตัวที่จะบินโดรนเลยค่ะ แต่น่าเสียใจมากค่ะ นี่ค่ะ โดรนของเราที่เตรียมมา เตรียมพร้อมทุกอย่าง แต่ปรากฏว่าเมื่อกดไปที่แอปเพื่อตั้งให้โดรนบินขึ้น กดแล้วตัวแอปก็เด้งหาย เด้งหาย เด้งไม่ได้หายไปไหน แต่เด้งโดยที่ไม่ปรากฏการยอมรับแอปขึ้นมา ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรวันนี้ก็ฟาวอีกเช่นเคยค่ะ เราเชื่อว่าสักวันเราจะมีโอกาสมายืนตรงนี้ และบินโดรนเพื่อเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนค่ะ มองจากตรงนี้ลงไป เราเห็นฝูงม้าฝูงใหญ่อยู่นู่นค่ะ อยู่ตรงทุ่งกว้างที่เห็นนู่น ม้ากำลังมาเดินเพื่อกินหญ้ากันอย่างเพลิดเพลิน ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อโดรนไม่ทำงาน เราก็เก็บภาพเท่าที่เรามองเห็นมาให้เพื่อนได้ชม บนเขาลูกนี้มีทุ่งสีเหลืองๆเต็มไปหมด นั่นคือเจ้าโกลเด้นรอดค่ะ ซึ่งเป็นฤดูกาลของโกลเด้นรอด หันไปทางไหนก็เต็มไปหมด เขาจะอยู่บนที่โล่งแบบนี้มองไปสุดตานู่นค่ะ นู่นก็ใช่ค่ะ แล้วเราก็เห็นนกแร้งตัวใหญ่ ซึ่งเข้าใจว่านกแร้งจะได้กินได้กลิ่นสัตว์ตายก็เลยมาวนเวียนหาดู นี่คือนิสัยของนกแร้งที่มีอยู่แถวนี้นกแร้งที่นี่จะอุดมสมบูรณ์ เพราะในแต่ละวันก็จะมีตามถนนรถก็จะมีการที่บรรดาสัตว์เดินข้ามถนนแล้วถูกรถทับ เช่นบรรดากราวฮอกกระต่ายกระรอก มีให้เห็นอยู่ทุกวัน และในฟาร์มหรือในป่าก็จะมีกวาง รวมทั้งหากมีวัวเสียชีวิตหรือตายลงในป่า คนที่ฟาร์มถ้าไม่ใช่เป็นการฆ่าเพื่อเอาไปกิน เขาจะไม่เอาเนื้อของบรรดาสัตว์ในฟาร์มเหล่านั้นไปกินค่ะ เช่นการเกิดอุบัติเหตุทำให้วัวต้องตายลงในฟาร์ม หรือหากเป็นไข้และตายลงในฟาร์มบางครั้งชาวฟาร์มจะทิ้งซากเพื่อให้บรรดานกแร้งมากิน หรือไม่ก็ฝังกลบทิ้งในฟาร์ม โดยไม่มีการล่าเนื้อแล่เนื้อ คนที่นี่จะกินสัตว์ประเภทนี้เมื่อเขาต้องการที่จะฆ่าเพื่อนำเนื้อมากิน เช่นการไปล่ากวาง เราพากันเพลิดเพลินและชมวิวอยู่สักครู่ เราก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับค่ะ เพราะว่าโดรนไม่ทำงาน วันหน้านะคะ เราจะไปบินโดรนตรงนี้ รับรองว่าวิวจะต้องสวยงามมาก เมื่อเรามองไปรอบๆ เราจะเห็นว่าจุดของภูเขาตรงนี้ มองไปด้านไหนก็สวย ด้านหน้าของเราหรือด้านหลังของเรา ก็เห็นทิวเขาอยู่สุดหูสุดตา มีเมฆ มีหมอกประปรายอยู่บนยอดเขา แสนสวยงาม วันนี้จึงเป็นอีกวันหนึ่งที่เรามีความสุขในการเข้ามาชมวิวทิวทัศน์ นอกจากได้เข้ามาที่ป่าแล้ว เรายังมีโอกาสขึ้นมาที่ภูเขาเพื่อชมวิวสุดหูสุดตาอีกด้วย เดินผ่านต้นวอลนัท แงนคอขึ้นไปก็มองเห็นว่าวอลนัทกำลังออกลูก ใกล้ฤดูกาลของเขาอีกแล้ว ออกลูกไม่นาน เมื่อร่วงมา เราก็สามารถเก็บเอามาเพื่อกระเทาะทำถั่ววอลนัทได้ นี่แหละค่ะ ชีวิตชนบทที่ป้าอ้อยอาศัยอยู่ ไม่มีต้นไม้ที่เราสามารถกินได้มากนัก แต่ต้นอะไรเม็ดอะไรที่เรากินได้ ก็พยายามศึกษาหาความรู้และนำมาใช้ประโยชน์ ได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วค่ะ เราขี่ ATV เลาะมาตามในป่าและทะลุออกมาชายป่า ตอนนี้เรากำลังใช้เส้นทางกลางทุ่งเพื่อเดินทางออกสู่ถนนรถ และเมื่อจากถนนรถเราก็จะขี่ไปอีกสักนิดนึงเพื่อเข้าไปยังบ้านของเราได้ค่ะ เป็นอย่างไรคะ เข้าไปเที่ยวป่า ไปขึ้นภูเขาชมวิวสวยๆกัน น่าสนุกใช่ไหม หากสนใจและชอบการใช้ชีวิตแบบนี้ ป้าอ้อยหวังว่าจะได้พบกับเพื่อนๆในคลิปต่อๆไปอีก และในวันนี้ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่แวะเข้ามาชมการใช้ชีวิตชมความงดงามของชนบทบ้านของเรา ขอขอบพระคุณและสวัสดีมายังทุกท่าน ขอให้เพื่อนๆทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองและครอบครัว ขอให้โชคดี มีชัย มีความสุขโดยทั่วหน้า บ๊ายบาย